สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นแบบแนวรถไฟกันนะครับ นี่คือแบบแบบวันแรกที่เราจะมาเล่นแบบรถไฟนะครับ ก็เดี๋ยว ได้ด้านหน้าอยู่ฉันจัดการเอง
โอ้ ตกรางเฉย
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อะฉันชวนมาเล่นแบบนี้เพราะว่าอยากให้ลองมาท้าทาย
กัปตัน กัปตัน กัปตัน
อ้าวขึ้นรถไฟนี้เลย
กัปตันมาได้ยังไงอ่ะกัปตันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัปตันมาได้ยังไงวะ
Let's go
กัปตันไปกัน กัปตันเธออยู่ข้างหลังฉันไปกัน ผมไม่เล็งนะครับ
ไปเลย Let's go
สวัสดี กัปตันเหรอ
ระเบิดเลยระเบิดเมื่อกี้ เดี๋ยวเลยเนาะเอาใหม่นะรถไฟคันเดิม
นั่นแหละเป็นคนฉี่
สลับไปที สลับไปทีละอันนะ
นั่งนั่งนั่ง
ใครเป็นคนขับส่วนฉันเป็นคนขับ
ฉันลืมกัปตัน
การจัดการให้จัดการดีเลย
ระวังระวังระวังหยุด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  ระวังระวัง
อืมเออ โล่งอกโล่งอก
มีคนมา
เฮ้ยกัปตันมาได้ยังไงอ่ะ
กัปตันเดินมาไง ยิงปืนใหญ่ดิ เอาไม่ยิงไม่โดน
แล้วแล้วคนที่อยู่ด้านหลังนี่ใครเนี่ยฉันลืม แล้วนี่เออ
อันนี้น้องฉันเองหมายถึงว่าเพื่อน
ชื่อใครเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
อันนี้เพื่อนฉันชื่อกัปตันอเมริกาฮะ
อ๋อ โอเค
นี่จะ ชี้จะชี้
let's go นายนั่งสิ
จะชี้
นายนั่งสิ
ชี้อืออือ
นายนั่งสิ เฮ้ย เฮ้ย นายนั่งสิ
ไอ้คนตกราง ไงแม่ป้าบอกแล้วมันเป็นคนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวใช้เป็นคนขับ
เอออยากขับอีกอ่ะขอขับอีกได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงตาฉันตาฉันสลับไปทีละตานะโอเคนะ
เอาและ
ถ้าเกิดนายตาเออฉันฉันก็ต้องเป็นคนขับนะถ้าเกิดฉันตายฉันก็
โอ้ สายสตา
ระวังนะนะ
ร์
วัดเดว มีอะไรอ่ะกัปตัน มีอะไรหรอกัปตันนี่มันของเติม
ออกไปด้วยดิ
ของฉันนะ อันนี้ของอันนี้อันนี้ฉันเติมนะอันนี้ฉันเติมนะ
โอเค
เฮ้ย
ขับไปเร็วดิ
รอด้วย
มาขับรถไฟอันเดิมดีกว่ามั้ง นายรู้สึกของเดิมของฉันอันไอ้รถไฟเร็วมันดีสะดวกไหม
อู้
ยังยังไม่ทันพูดคำคำก็ตกรางแล้วอะ
มาแล้วต่อแล้วต่อ
นายรถไฟมันเป็นอะไรนะ Let's go เดี๋ยวฉันเป็นคนบอกเองนะว่าต้องหยุดหรือเบรก
มาต่อเลย ตอนนี้ปล่อยยาวๆไป
หยุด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 
ให้เหลือสิบไม้ก็พอ ให้เหลือสิบหนึ่งดินแดน
นายระวังรถไฟอีกลำนึง
ไปยัง
อ่ะเดี๋ยวฉันไปทำให้ นี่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  ไป มาแล้วนายฉันต้องนั่งนั่งด้านหลัง Let's go เดี๋ยวมันโดนไหมเนี่ย แม่หวังว่า ไม่เมื่อกี้ฉันติดบั๊กอะเมื่อกี้อยู่ เดินมายังไม่ไปยังไม่ทันขาดคำก็กระเด็นเลยอะ
ว่า
รอด้วย
เฮ้ย
กัปตัน
เดี๋ยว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 
กัปตัน
มันขับรถไฟได้ แค่คนเดียวหรือไม่ก็ขับอย่าชนอย่าชนอย่าชน
ไอ้กัปตัน
ตักกับตัน จัดการด้วยรถปืนปืนใหญ่ของฉัน หรือไม่ก็ชนไปเลย เฮ้ยนายหัวรถ นายไปไปไป
นะขออาบน้ำนะขออาบน้ำก่อนเดี๋ยวมา
เพื่อนเยอะตอนนี้
นายเดี๋ยวฉันจัดการให้
โอ้ชื่อ
เดี๋ยวฉันจัดการให้
พี่อา อ่ะ
หลบไปหลบไปฉันอยู่ระยะนี้
อยากขอไปด้วย
ไม่สงสัยมากเลยหรือระเบิด เราวันนี้เราจะมาแกล้งคนนะคะ ฮัลโหลนายอยู่ไหมเนี่ย
ขึ้นมา
รถไฟตกราง กระโดดลงมาดิ ไม่ระเบิดชัวร์แต่ขออย่างเดียวคืออย่าโดน
เดี๋ยวเราตามกันหน่อย
ไป อ่ะ แมวเป้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนึกว่าจะตาย แต่นึกว่าจะกัปตันนึกว่าจะตายไหม ไม่ตาย
เธอทำไมฉันตัวเล็กแค่นิดเดียวเองอ่ะแล้วทำไมแมวเป้ามันจะตัวเล็กเท่าฉันวะ
อันนี้เป็นที่
บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่ชอบเฮ้ยไม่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 นายลบลงลงเลยลงเลย
ครับครับกัปตันกัปตัน
คนโง่มันเป็นอย่างนี้ อ้าคนโง่อ่ะมันจะชอบอยู่ใกล้ๆกับระเบิด เขาก็นึกว่ามัน ติดไฟ เออฉลาดขึ้นนะฉลาดฉลาดขึ้นนะ
รถเคนหนึ่งสี่สี่ อาศัย
ไปการแกล้งเพื่อนที่อยู่วิธีมาก ไม่แกล้งแล้วแกล้งขี่รถไฟนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนจัดการเรื่องที่มาขวางทางเองนะ
โอเค ยายา
ถือปืนรอไว้เลย จะไม่ปักนะถ้าเกิดไม่ปล่อยอ่ะ
บ๊ายบายนะแมวเป้า
แมวเป่า แมวเป่า
ฉันกดติดตามเธอใน
ระวัง ระวัง
ติ๊กต็อกด้วยน้ำต้นไม้ ฉันทำหางฉันหายเลยนะ ฉันทำอะไรลงไปหางฉันหายเมื่อกี้เมื่อกี้หางฉันหาย
เฮ้ย เพื่อนอ้า Hello Hello
บ๊ายบาย เฮ้ยหางหายหางหายหางหาย
เอาอีกแล้วอ่ะ
หางหาย
ทางหายเพราะว่าอะไรอ่ะ
โดนยิงนะดิ
เออมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวฉัน reset ตัวให้ มาไปอยู่ใกล้ๆรถไฟเนี่ย เดี๋ยว reset ตัวให้
หางฉันกลับมาแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีส่วนไหนของฉันหายใช่ไหม
เออไม่
ทำอะไรเนี่ย
ก็เต้นให้
เล่นอะไร
แมวฉันดูนี่เนี่ย
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยต้นไม้
ระวังระเบิดด้วยนะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆ วันนี้เราจะมาแกล้งคนกันนะคะ <laughs> แล้วตายเพื่ออะไรเนี่ย
พ่อยิงฉันน่ะฉันก็ไม่รู้ว่าใครยิง
ระเบิดเพื่อน
ไม่เสีย
ตายแน่ ไม่มีส่วนไหนของฉันหายเลยใช่ไหม
เอซี่ระวังเบิร์ด
บัตเตโอ
เราไปด้วย เมื่อกี้คอมฉันหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพบระเบิดไปด้วยดีกว่า
เอ๊ะ
ขับดีๆนะ
บายบาย เอ๊ะ
ขับดีๆนะ
อย่าขับไปดิอย่าขับไปดิ
เอาอีกแล้วอ่ะ ลาก่อนนะพวก
โอ้ไม่
ลาก่อนนะพวก
ใครจะไปด้วยไม่
ลาก่อนนะพวก
เร็วๆไปดู
ไม่มีส่วนไหนของฉันหายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันชอบมันเท่ มันวิ่งเร็วอ่ะ
เฮ้ยรอแมวเป้าก่อนรอแมวเป้าก่อน รีบมาเลย
เฮ้ยมันรอด้วยหนู
Let's go ไปเลยจ้า
น้ำตาไหล น้ำตา
อ่านาย คืออยากเอายังไงขอให้รอดเถอะจากอันเนี้ย
คู่นะเราจะไปดูขับเลย นี่ เมียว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  นี่สบายมาก
ขอจริงขอจริง ขอจริง ขอจริง
แต่เสียวอ่ะ
ให้รอดก่อนเถอะให้รอดก่อนเถอะ
เสียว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 
เสียวก็บ้าแล้วเนี่ยเราก็คุยกันทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็ผมฉันกลัวฉันเสียวผมหายฉันหายนี่
คนที่ขับซิ่งเกินไปอาจจะระเบิดก็ได้นะ ใช่ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะคนที่ขับซิ่ง
ไอ้ระเบิด
ระเบิด ระเบิดหายไปกับตา ไอ้ ตายแบบพิสดารมาก
แล้วแมวเป้าติดเหรอน่ะ
เออมีคนขวางทางอ่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะแกล้ง
ไป
แล้วก่อนนะพวก
ได้ก่อนนะพวก
แล้วไป bye bye
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
bye bye นะ
จะไปมี
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ไปไปเลยไปเลย
แล้ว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 
เดี๋ยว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 กัน
มันจะขึ้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับตัน แล้วแค่นั้นรอดมาได้ไงอ่ะ จริงไหม
แล้วกัปตันหายไปเหรอ กัปตันยังไม่หายไปแล้วแค่ลืมกัปตัน
ฉันจะทำให้
โอเซ คือกัปตันไปเลยนะ
ขอรอดแล้วกันนะ ไอ้ตกน้ำ
ระเบิดระเบิด ไปดีแล้ว
ลาก่อนนะพวก เดี๋ยวแมวเป้ามาทำไม
ปีปี
บัดเร็ว เฮ้ย เทคไหม
มาด้วย
สตาร์ทเครื่องหน่อย เดี๋ยวฉันขับดีๆให้เอง
กัปตันไม่มา กัปตัน
เสียงอะไรอะ
เสียงเสียงไฟไหม้
ตำรวจจะชัด
ไอ้กัปตันมาแล้ว ไอ้กัปตัน ไอ้กัปตัน ไก่ ไอ้กัปตัน กัปตันกำลังจะตามมา
อะ มันเป็นมันมีรถบังคับอ่ะ
เจอ
เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่ง
มันมันจะคอยขวางทางเราอ่ะ
เครื่อง
กัปตันกำลังจะมาไปไหนพวก
นายนึกว่าเราจะรอดกันสองคนไหม
น่าจะรอดนะ มาเร่งเครื่องให้เต็มแรงเลย
ดูขนาดรถ มีขนาดรถนะคือยังน่าจะไม่รอดชัวร์
เร่งเครื่องเต็มแรงเลย
ถ้าเกิดมีรถอะ
เร่งเครื่องเต็มเลย บิดบิดบิดเลยไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดเขาบอกให้บิด บิดไปยาวๆบิดไปยาว
อะไรระเบิด
ๆแต่รถระเบิดมั้ง งั้นก็ขั้นตอนขั้นเลย
ส่วนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เนี่ย ไอ้รถเนี่ย ถามก่อนรอดได้ไง
เออวะ ก็เขาเป็นความเร็วปกติอะ ทีนี้เบาๆทีนี้นิ่งๆทีนี้เบาๆไม่ต้องแรงมาก
ฉันจำได้หมด ว่าตอนนั้นฉันเคยเล่นแบบนี้อยู่
นายฟ้าใส่มาแล้วฟ้าใส่มาแล้วเร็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 ว
ลาก่อนนะพวก
เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เบรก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 
เฮ้ยยูยูกายู
เบรกก็ฟังเบรกเบรก
ตำรวจ มันไม่ไล่เราด้วยนะ ตอนถ้าเกิดมีรถคันนี้ เบรกก็รอมันมา รอมันหายไปก่อน ถ้าเกิดนึกว่าอยู่ระยะไกลแล้ว ก็ไปเลย รถตำรวจลำที่สองมาได้ไง
หนีเร็วหนีเร็ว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 
เบรก
ไม่ไม่ใช่รถมันมาหนีได้ไงอ่ะ
นายเดี๋ยวฉันก็นึกว่ามันเดี๋ยวมันก็จะเลี้ยวกลับตรงเนี้ยแหละ
ยิงไฟ
เอ้ย
ถ้าจะทำทำไม
เออนายขอโทษด้วยนะที่ฉันลืมไปอ่ะ นายรอเราจะตายกันพร้อมกันในเนี้ยแหละ
เร่งเครื่องให้สุด
เรียกขึ้นหมดแล้ว เป็นยังไง
ไม่ให้เราขี่บ้างนะไม่ให้เราขี่บ้างนะ
เรียกสุดแล้วเนี่ย
ไม่ให้เราขี่บ้างนะไม่ให้เราขี่บ้างโอเคไหม
น้อง และ และ ไม่ แต่เราจะตายกันแล้วหนีเร็ว